โอ๊ยดูอย่างนี้ใช่ปะได้
ตองติงโชว์
อองตองเลิกเล่น iPad ได้แล้วลูก
ไม่เอาขอเล่นก่อนแป๊บนึง
ดูสิดูน้องสิน้องไม่จับมือถือเลยอ่ะเล่นลูกโป่งเห็นไหมลูก
น้องไม่เล่นแต่หนูอยากเล่นนะ
วันหยุด ให้ทำกิจกรรมลูกมาแม่ขอเร็วๆเอามา
ไม่ ไม่
เดี๋ยวเออนี่แม่จะไปเซเว่นเอาอะไรไหม
หนูไม่เอาหนูจะไม่เล่น
ไม่เล่นอิงติงเอาอะไรคะ
เอาขนมกับนมค่ะ
ได้เอาตองเอาอะไรที่เซเว่น
หนูไม่เอา
เอาไม่เอางั้นเล่นกับน้องไปอยู่กับน้องนะเดี๋ยวแม่ไปเซเว่นมาอย่าดื้ออย่าซนละลูก
อืมเอาอยากเล่นไอแพดอ่ะ
เออไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่มาลูก
แม่ไปแล้วแอบเล่น iPad ดีกว่า จริงๆเล่นของตัวเองไปเลยนะพี่จะเล่น iPad
มาเล่นกับติงสิพี่อองตอง
ไม่เอาพี่จะเล่นเฮ้ยออกไปพี่จะเล่น iPad นี่ ออกไป โอ้ยจริงๆอะไรเนี่ยไม่เล่น โอ้ยจริงๆพี่ไม่ยุ่งละ
โอ้ยหน้าตาดีจะบอกแม่
ฟ้องก็ฟ้องไปเลยไม่ยุ่งหรอก
ที่จะบอกแม่ว่าพี่อองตองติด iPad
โอ้ยอะไรเนี่ยจริงๆพี่บอกว่าอย่ากวน
แข่งกัน
ไปไหนกันหมดเนี่ยอองตองอิงติง เอาอาหารไว้ให้ดีกว่า ต้องนาน
โอ๊ยบอกว่าอย่ายุ่งไง โอ๊ยเนี่ยไม่อยากยุ่ง อะไร
เล่นกัน
หยุดดิ โอ๊ยดูอย่างนี้ใช่ปะได้ ไม่ต้องมาเล่นแล้ว ปอย ไม่ ให้มันแฟบไปเลยเนี่ยเล่นเยอะเกินอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งเลย
แม่ แม่ก็ทำลูกเปล่าจริงๆพังหมดแล้วอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่พี่อองตองมัวแต่เล่น iPad ไม่สนใจจริงๆเลยอ่ะ
ไม่ให้ Happy Birthday
เย้
อ่ะเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวแม่ไปเก็บโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ
ไปเก็บ iPad พี่อองตองใช่ไหม
อือหือ
เว้ยเล่นทั้งวันอีกแล้วเนี่ยไปไปดูพี่อองตองไปเอาของขวัญไปด้วยไป ไม่ไหวเลยเนี่ย ได้ของขวัญแล้วอะ
นี่ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรก็นี่ไงก็หนูมีของขวัญแล้วโอ๊ยอย่าเพิ่งแกะสิลูกเดี๋ยวเราค่อยแกะไปดูสิไหนพี่อองตองอยู่ไหน
อืม
ไหนแล้ว iPad พี่อองตองอยู่ไหน ไหนดูสิ ไม่เห็นมีเลย
อืม
โอ้พี่อองตองหลับอยู่อย่าเพิ่งไปกวนพี่เขาไปพี่เขานอนไป พี่เขานอนก่อน
แต่ว่า เมื่อกี้มันยังเล่นอยู่เลยอ่ะ
คือตอนนี้พี่อองตองเขาไม่ได้เล่น iPad แล้วเราก็หาไม่เจอก็ต้องให้พี่เขาตื่นก่อน แล้วค่อยถามเขาแล้วค่อยเก็บเพราะตอนนี้แม่หาไม่เจอแม่ทำกับข้าวก่อนอิงติง
ค่ะ
ไปเล่นอิงติงก่อนไป
อ่า ไหนมันจะต้องมีสิ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มี เจอแล้วเอาไปซ่อนดีกว่า
อี
ซ่อนในตู้เย็นเลย บ๊ายบาย iPad เดี๋ยวมานะ เสร็จแน่เที่ยงตอง
เผลอเราไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เล่น iPad ดีกว่า เฮ้ย iPad หาย ตกเตียง ก็ไม่ได้ตกเตียงนี่ เอาอยู่ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย
ยังต้องหาไม่เจอ
เองเอง
อะไร
iPad พี่ไปไว้ไหน
ไม่ได้เอาไปไว้น่ะ
บอกพี่
ไม่เอาตาก็หาสิที่ไม่ได้เอาไปอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนอิงติง อิงติงบอกพี่มาว่ามันอยู่ไหน
มันอยู่ที่เย็นเย็น
เย็นๆเหรอ อ๋อนึกออกแล้ว ในนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ไง ทำไมแกล้งพี่แบบนี้
ก็เพียงก็ก็เพียงก็ติดในโทรศัพท์อ่ะ
พี่จะไปฟ้องแม่ เอาอะไรอ่ะก็ไอ้ตีแรกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็เพียงแต่ไม่เล่นของจริงอ่ะ
แม่ แม่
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 เสียงดังอะไร
น้องอ่ะเห็นหนูไปซ่อนนะ
แม่ก็เพียงตองอ่ะมัวแต่เล่นโทรศัพท์อ่ะ
เดี๋ยวคนหนึ่งก็เล่น iPad เยอะคนหนึ่งก็แกล้งพี่เอา iPad ไปซ่อนที่ไหนเนี่ย
น้องเอาไปแช่ในตู้เย็น
ตู้เย็นเหรอ
อ้าวแม่ก็พี่ตองมัวแต่เล่นอยู่ได้อ่ะ
เดี๋ยวอองตองแกล้งน้องแบบนี้ไม่ได้นะผลักน้องขอโทษน้องเลย
ขอโทษ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะอิงติงก็เหมือนกันจะไปแกล้งพี่แบบนี้ได้ไงคะไม่ได้ถ้าถ้าพี่อองตองเล่นเยอะหนูก็ต้องมาบอกแม่
ก็แม่หาไม่เจออ่ะ
ขอโทษพี่อองตองเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษดีๆค่ะ
ขอโทษค่ะ
สวยๆค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษอีกที
ขอโทษค่ะ
ขอโทษอีกที
ขอโท
แม่แกล้งแย่มองดูกับอิงติงนะคะ
ษ
จริงๆอองตองไม่ได้ติด iPad นะเป็นแค่ตัวอย่างน้องๆก็อย่าเล่นมือถือ
ใช่ค่ะ
iPad เยอะเกินนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ มีผลเสียต่อสายตาเรานะคะ
ใช
ใช่ค่
่
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ะ
subscribe นะคะบ๊ายบาย
subscribe ด้วยค่ะ